สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับการติวระเบียบบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมครับเป็นพาร์ทที่3แล้วนักเรียนบอกครูทําไมมันมีหลายพาร์ทจังครูตอบได้นักเรียนครูพยายามอัดอย่างเต็มที่บางคลิปก็เป็นชั่วโมงมัน,ม,นมันนานถูกไหมครับเรียนการหลายๆชั่วโมงแล้วอัดลง u t u b e นักเรียนทําได้ยากมากโอเคนะครับดังนั้นครูพยายามตัดเป็นตอนแต่ครูยังคงคอนเซปต์เดิมคือสอนเต็มที่ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันนักเรียนจะได้ความรู้เต็มเปี่ยมแน่นอน โอเคนะครับสาหรับไฟล์ที่ครูไม่แจกไม่ใช่อะไรน,นักเรียนนักเรียนก็หยิบไฟล์ตัวเต็มมาเลยครับครูสอนจากตัวเต็มนี่แหละแต่ครูแค่แบ่งด้วยตัวของครูเองเพื่อจะมาสอนนักเรียนทุกคนให้เข้าใจง,ง่ายๆแต่นักเรียนหยิบไฟล์ตัวเต็มมามันก็จะมีทั้งมาตราเอาไว้ดูเล่นๆเ,เขาไม่ออกมาตราหรอกแต่ออกอรายละเอียดโอเคนะนักเรียนก็เทียบไปตามครูใครหาไฟล์ตัวเต็มไม่เจอมองไปที่คอมเมนต์นะฟังครูดีนะครับเรียนมองไปที่ comment, คอมเมนต์ครูจะแปะให้ทุกๆคลิปว่าครูสอนไฟล์ไหนเนาะนักเรียนก็แค่ไปดู นั่นเองบอกครูผมเห็นมันมีสองไฟล์นั่นเองก็เอาไฟล์อัปเดตล่าสุดก็ได้ที่เป็นแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่แปดอะไรเงี้ยโอเคนะครับมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนั่นเองก็ไล่ตามครูสอนช็อตโน้ตตามใจตัวเองครับตามความเข้าใจนะครับนักเรียนโอเคนะแต่ไม่ต้องกนนังวลใดๆครับติดตามครูสอนให้ครบปีนี้กฎหมายทุกคนจะทําได้แน่นอนครับก่อนอื่นครับนักเรียนอยากให้ทุกคนกดสับสไครต์ให้ครูบ้างถูกไหมครับกดติดตามไว้ นักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาครูอัปเดตมันจะส่งตรงไปถึงนักเรียนครับยิ่งนักเรียนกดกระดิ่งไว้ยิ่งดีครับครูอัปคลิปปุ๊บถึงนักเรียนปั๊บนักเรียนก็ได้เรียนรู้ตลอดเวลาโอเคนะครับส่วนคลิปครู way, call. ไม่ต้องกังวลครับครูไม่มีการลบนักเรียนดูย้อนหลังได้นะครับโอเคนะครับเกินนําเพียงเท่านี้เนาะครูไม่ได้เกินนอกเรื่องครูพยายามเกินสิ่งที่ทุกคนเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับนักเรียนต้องทราบครูพยายามชี้แจงมาลุยกันเลยครับนักเรียนเราถึงตรงประหลัดสํานักนายก รัฐมนตรีใช่ไหมครับย้อนไปนิดหนึ่งในคลิปที่2นักเรียนถึงตรงนี้ใช่ไหมครับสํานักเรขาธิการนายกรัฐมนตรีกับสํานักเรขาธิการคณะรัฐมนตรีไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนดูดีๆนะอันนี้เรขาธิการนายกอันนี้เรขาธิการคณะรัฐมนตรีต่างกันนะครับเรขาธิการนายกเกี่ยวกับการเมืองเรขาธิการคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับรัฐมนตรีรัฐสภาแล้วก็ราชการในพระองค์นะครับนักเรียน ทราบเนาะและครูก็อธิบายไปเสร็จสร์แล้วนักเรียนก็ย้อนไปดูแล้วกันนะครับมาถึงตรงนี้เรามาต่อกันที่ปหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีนักเรียนต้องทราบว่าเขากฎหมายฉบับนี้แจ้งว่าเขียนไว้ว่าสํานักนายกรัฐมนตรีนอกจากมีนายกรัฐมนตรีมีรองนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับแน่นอนต้องมีนายกและก็รองนายก แล้วก็รัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีประจําสานักนายกก็คล้ายรัฐมนตรีประจํากระทรวงถูกไหมครับเพราะว่าสานักนายกเทียบเท่ากระทรวงก็คือมีฐานะเป็นกระทรวงนั่นเองต่อมาครับเขาบอกว่าให้มีประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งครับสํานักใช่ไหมครับประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งครูใส่สอามนิดนึง มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ก็แปลว่านักเรียนต้องทราบอำนาจหน้าที่ของปรลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาดูกัน,นครับนเรียนข้อที่1รับผิดชอบควบคุมราชการแน่นอนครับปรลัดสำนักนายกรัฐมนตรี sea. มีหน้าที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบควบคุมราชการพูดง่ายคือมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมราชการราชการไหนไหนครับราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองเพราะว่า ประหัดสัมนกนายกก็อยู่ในสํานกนายกรัฐมนตรีดังนั้นก็ควบคุมราชการในสํานกนายกรัฐมนตรีครับถูกไหมครับแน่นอนครับก็เหมือนเดิมครับควบคุมอย่างไรบ้างก็เกี่ยวกับการวางแผนเนี่ยครับเรียนเหมือนเดิมครับเกี่ยวกับแผนเกี่ยวกับแนวทางใช่ไหมครับเกี่ยวกับนโยบายต่างๆเกี่ยวกับเร่งรัดติดตามเกี่ยวกับประเมินผลในสํานกนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับเรียน ก็พูดง่า,งงายๆคือหน้าที่ก็คล้ายๆกันครับมุกเดิมๆก็คือหน้าที่หลักๆก็คล้ายๆกับหน้าที่ของสํานักนาย,ยกรัฐมนตรีนี่แหละถูกไหมครับก็คือหน้าที่เกี่ยวกับนโยบายการวางแผนการเรื่อนัดติดตามพูดง่า,งงายๆคือนาย,ยกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารในคณะรัฐบาลชุดหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับหน้าที่ของท่านก็คือวางแนวทางต่างๆในการบริหารประเทศดําเนินนโยบายต่างๆให้เป็นไปตามสิ่งที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาถูกไหมครับ ดังนั้นประหลัดสํานักนายกหรือรัฐมนตรีประจําสํานักนายกก็คือหน้าที่คล้ายๆกันนะครับก็คือเร่งรัดติดตามประเมินผลดําเนินนโยบายต่างๆวางแผนวางแนวทางอันนี้ปกติครับอันนี้หน้าที่ทั่วๆไปซ้ําๆถูกไหมครับเนี่ยแต่ต่อมาครับมาดูหน้าที่ที่สองนะเนี่ยระวงังดีๆนะครับถึงที่ครูบอกไงมันมีอะไรบางอย่างอะไรที่ขึ้นตรงต่อนายกจะต่างกับอย่างอ,างอ,างอื่นถ้านักเรียนติดตามครูสอนื่อวานจะจําได้ครูเน้นย้าว่า มันจะมีส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีแล้วการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีจะมีข้อจํากัดบางอย่างซึ่งวันนี้นักเรียนจ,จะทราบถ้าเราย้อนไปเล่นๆที่เราเห็นชัดๆครับที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับก็คือสํานักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนักเรียนจะเห็นคํานี้ครับขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับที่ครูสอนเมื่อวานแล้วก็สํานักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ขึ้นตรงต่อนายกเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยครับที่เขาบอก มีส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกซึ่งการขึ้นตรงต่อนายกจะมีผลตรงนี้นนเรียนดูข้อนี้ดีๆนะข้อ2ข้อ2จัดเป็นข้อสําคัญที่ออกข้อสอบได้ข้อหนึ่งมันธรรมดาอยู่แล้วรับผูรับาการนักเรียนก็เกี่ยวยกับนโยบายก็ถูกใช่ไหมครับแต่ว่าข้อ2องนี่นสำคัญประหลัดสํานักนายกหัวข้อนี้คือประหลัดสานักนายกใช่ไหมครับประหลัดสํานักนายกเนี่ยครับเป็นผู้บังคับบัญชานักเรียนดูดีๆนะเป็นผู้บังคับบัญชา ของส่วนราชการในสำนักนายกก็แปลว่าอะไรครับประหลัดส,สำนักนายกรัฐมนตรีนี่ครับถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งในสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นกระทรวงอยู่ในราชการส่วนกลางถูกไหมครับแต่เป็นผู้บังคับบัญชาก็จริงแต่นักเรียนต้องทราบว่าประลัดส,สำนักนายกเนี่ยถึงเขาจะเป็นผู้บังคับบัญชาแต่เขาต้องเป็นรองจากนายกรัฐมนตรีก็คือ <environments> นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาที่1ถูกไหมครับยังไม่พอนะรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีประจํากระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่2นะนักเรียนหลายๆคนเรียงลาดับผิดใช่ไหมครับท่านเรียนอ่านนักเรียนจะเข้าใจคําว่าและคือว่ารองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีเนี้ยสท่านเนี้ยตำแหน่งของเขาอะครับการจะทําหน้าที่ใดๆจะถูกสั่งการโดยนายกก็พูดง่ายๆคือ นะรองนายกจะทําหน้าที่อะไรในสํานักนายกขึ้นกับนายกรัฐมนตรีมอบหมายรองนายกต้องถูกมอบหมายจากนายกเช่นกันรัฐมนตรีประจําสํานักนายกก็จะถูกมอบหมายจากนายกเช่นกันว่าให้ทําหน้าที่อะไรพูดง่ายคือรองนายกกับรัฐมนตรีประจําสํานักนายกเนี่ยทำงานไม่ได้เขาเรียกอะไรครับไม่ได้มีฐานะใหญ่กว่ากันมากพูดง่ายคือทํางานคล้ายๆกันระ รองรับนโยบายจากนายกรัฐมนตรีนั่นเองนายกรัฐมนตรีมอบหมายอะไรก็ทําสิ่งนั้นโอเคไหมครับส่วนคนเป็นลําดับสามจริงๆก็คือลําดับสามคือใครครับประลัดสํานักนายกเป็นผู้บังคับบัญ,ญชาราชการในสํานักนายกรองจากท่านนายกแล้วก็รองจากรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีประจําสํานักนายกโอเคไหมครับเห็นภาพนะนายกใหญ่สุดรองลงมาก็คือรองนายกและรัฐมนตรีประจําสํานักนายกเขาใช้คําว่าและเห็นไหมครับต่อมาก็คือ ประหลัดสานักนายกเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สามโอเคนะต่อมาครับยังไม่สําคัญนักเรียนระวังตรงนี้เห็นไหมครับที่ครูเน้นย้ําการขึ้นตรงต่อนายกหมายถึงอะไรประหลัดสํานักนายกเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสํานักนายกก็จริงแต่ยกเว้นข้าราชการในส่วนราชการซึ่งหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐนะมนตรีย้อนไปเล่น หัวหน้าส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับสํานักเลขาครูย้ําีกทีเห็นไหมครับนี่ตรงนี้สํานักเลขาเนี่ยสํานักเลขาที่การนายกรัฐมนตรี you. ผู้บังคับบัญชาคือเลขาที่การนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาแต่เขาขึ้นตรงต่อนายกใช่ไหมครับดูตรงนี้นะแล้วก็สํานักเลขาที่การคณะรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาคือเลขาที่การคณะรัฐมนตรีแล้วผู้บังคับบัญชา ของสำนักนี้ก็ขึ้นตรงต่อนายกทันไหมครับเรียนผู้บังคับบัญชาของสำนักเลขาธิการนายกชื่อเลขาธิการนายกซึ่งเลขาธิการนายกขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีผู้บังคับบัญชาคือเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งเขาก็ขึ้นตรงต่อนายกดังนั้นหัวหน้าส่วนราชการใดๆเห็นไหมครับหัวหน้าส่วนราชการใดๆเช่นเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับเนี่ยอรยนย้อนนิดนึงเห็นไหมครับแล้วก็เลขาธิการคณะรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี้ยเป็นหัวหน้าส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนั่นแปลว่าประรัดสํานักนายกไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการข้าราชการนะของข้าราชการที่หัวหน้าของเขาระวังนะหัวหน้าของเขาขึ้นตรงต่อนายกก็แปลว่าอะไรครูพูดง่าย ปลัดสำนักนายกไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเห็นภาพชัดเจนไหัเพราะว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีเลขาธิการนายกซึ่งเป็นหัวหน้าแล้วก็ขึ้นตรงต่อนายกเห็นไหมครับแล้วก็สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหัวหน้าผู้บังคับบัญชาคือ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งข, Paste, ขึ้นตรงต่อนายกขึ้นตรงต่อนายกเช่นกันทั้งสองคนนี้เป็นหัวหน้าส่วนราชการแล้วทั้งสองคนไปขึ้นตรงต่อนายกแสดงว่าประลัดสํานักนายกท่านนี้ไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานสองหน่วยงานนั้นได้ขา้าราชการทั้งสองหน่วยงานจะไม่ขึ้นตรงต่อประหลัดเพราะว่าอะไรครับประหลัดเป็นข้อยกเว้นไม่สามารถาบังคับบัญชาขาช้าราชการซึ่งหัวหน้าของเขาว่า ขึ้นตรงต่อนายกทันไหมครับนี่คืออีกหนึ่งข้อจำกัดที่ข้อสอบออกได้คือโดยปกติครับประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี้ยเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการทุกคนแหละในสำนักนายกแต่การจะเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการเขาจะเป็นรองก็คือเป็นรองจากท่านนายกแล้วก็เป็นรองจากรองนายกและเป็นรองจากรัฐมนตรีประจําสํานักนายกก็คือเขาเป็นอันดับ3เป็นผู้บังคับบัญชาอันดับส แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการซึ่งหัวหน้าข้าราชการในหน่วยน,นั้นไปขึ้นตรงต่อนายกเช่นสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีระวังดีๆนะไม่เหมือนกันก็คือ2อ,อันนี้นะครูย้อนเห็นไหมครับ2อันนี้หัวหน้าเขาอะหัวหน้าเขาไปขึ้นตรง,ต,รง,ต,รง,ต,รงต่อนายกดังนั้นประหลัดประหลัดไม่สามารถควบคุมสองอันนี้ได้ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของสองอันนี้ ทันไหมครับเห็นไหมดังนั้นข้อสอบออกได้เลยครับเช่นประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับไม่ใช่ผู้บัญชาของ,งาอ,องหน่วยงานใดคําตอบ2หน่วยงานหลักๆที่เราเห็นเนาะเขาเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยเขาจะไม่ให้เราคิดมากหรอกนักเรียนไม่ต้องไปวิเคราะห์ไปไกลถึงที่บางคนพูดหรอกนั่นอันนั้นพูดเวอร์ครูบอกเลยไกลมากแนละ้วพลรบรว่าอย่างไงอ่ะข้อสอบจะเน้นในพรบรนี่แหละสมมตินักเรียนอ่านชัดเจนว่าพรบอ เขียนชัดเจนว่าสํานักเลขาที่การนายกกับสํานักเลขาที่การคณะรัฐมนตรีทั้งสองขึ้นตรงต่อนายกก็แสดงว่าประหลัดซึ่งมีข้อยกเว้นว่าไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการที่หัวหน้าส่วนราชการนั้นขึ้นตรงต่อนายกได้ก็แสดงว่าประหลัดไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของสํานักเลขานายกแล้วก็สํานักเลข,ขาคณะรัฐมนตรีด้วยทันครูไหมครับชัดเจนไหมเวลาเราอ่านกฎหมายแบบนี้เลยครูวิเคราะห์ให้เสร็จสับแล้วนะเห็นยังว่าการขึ้นตรงต่อนายกหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายก หน่วยงานนั้นนะครับประหลัดสํานักนายกจะไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเพราะว่าผู้บังคับบัญชาหลักก็คือหัวหน้าส่วนราชการนั้นแล้วเขาไปขึ้นตรงต่อนายกอีกทีหนึ่งถูกไหมครับนายกอีกทีหนึ่งไหนเนาะต่อมาครับประหลัดสํานักนายกก็เป็นผู้บังคับบัญชาอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในในสานักงานประหลัดเองนะครับแน่นอนครับประหลัดก็เป็นผู้บังคับบัญชาในสํานักงานประหลัดไง ชัดเจนอันนี้เขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วอันนี้ทุกควรทราบเนาะเขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วในสํานักงานประหลัดนายกรัฐมนตรีเนี่ยผู้บังคับบัญชาหลักก็คือประหลัดถูกไหมครับแต่ประหลัดยังไปเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สามของสํานักนายกทั้งหมดด้วยแต่ยกเว้นเลขาธิการเพราะว่าเลขาธิการนั้นหัวหน้าก็คือเลขาธิการอะไปขึ้นตรงต่อนายกเขาควบคุมไม่ได้ชัดเจนเนาะเป็นไงครับการอ่านพรบรถ้านักเรียนอ่านครูทําไมผมสอบตกทุกทีนักเรียนไม่ได้อ่านแบบครูอะ คือนักเรียนอ่านข้ามๆไปข้ามมานักเรียนอ่านคือคืกลางไปอ่านสรุปมาแถมสรุปนั้นนะ่ะมันไม่ใช่การสรุปเนี่ยสรุปคือทําแบบครูเนี่ยเอามาอธิบายไล่ให้เข้าใจทีละส่วนยกตัวอย่างให้เข้าใจชัดเจนนักเรียนจะจดจําได้เป็นขั้นเป็นตอนเหมือนเรื่องราวสตอรี่ใช่ไหมครับแต่คนส่วนใหญ่คําว่าย่อคําว่าสรุปพรบของเขาคือตัดมาตราทิง้งตัดมาตาไม่ได้ตัดแบบครูนะครูตัดคําว่ามาตราทิง้งแต่ครูไม่ได้ตัดรยายละเอียดในมาตราแต่คนบางคนคือตัด รายเอยียดในมาตราทิ้งไปหมดเลยนักเรียนลองเทียบดูครับมันหายไปขนาดนั้นข้อสอบออกก็ทําไม่ได้สิถูกไหมครับขูย้ําแล้วนะนักเรียนเห็นไหมทุกจุดออกได้หมดถ้านักเรียนมีความรู้ตอบได้หมดแหละยกตัวยอย่างเช่นประหลัดสานักนายกรัฐมนตรีควบคุมราชาการในสํานักนายกได้แล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาในในสานักงานประหลัดเลยเขาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงแต่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สในในสานักนายกถูกไหมครับสานักงานประหล่ดเขาอันดับหนึ่งแต่สํานักงาน สำนักนายกอะครับเขาเป็นอันดับสามรองจากนายกฐมนตรีแล้วก็รองจากรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกถันไหมครับอย่างไรก็แล้วแต่ประหลัดท่านเนี้ยครับประหลัดสำนักนายกเนี้ยไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกเช่นสำนักเลขาทันไหมครับเพราะว่าอะไรเขาสอบออกได้เพราะว่าหัวหน้าของสำนักนายเลขาก็คือเลขาธิการนะครับขึ้นตรงต่อนายกไงหัวหน้าส่วนราชการนั้นขึ้นตรงต่อนายกก็ถือว่า ไม่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาได้ทันไหมครับดังนั้นประหลัดอะบังคับบัญชาได้หมดยกเว้นข้าราชการที่มีหัวหน้าไปขึ้นตรงต่อนายกซึ่งในที่นี้เราเห็นจะจว่าเป็นสำนักเลขาชัดเจนนะครับตรงนีน้ต่อมาครับในการปฏิบัติงานของประหลัดสำนักนายกให้มีรองประหลัดทุกคนทราบอยู่แล้วรองประหลัดในการเป็นผู้ช่วยสั่งก็เป็นรองนะครับรองประหลัดเป็นผู้ช่วยสั่งก็ได้ก็คือในสำนักงานประหลัดอะประหลัดดับหนึ่งรองประหลัดเป็นผู้ช่วยสั่ง แล้วก็มีผู้ช่วยประหลัดเป็นผู้ช่วยสั่งด้วยก็ได้ก็คือมีประลัดหนึ่งคนแล้วก็มีรองประหลัดแล้วก็มีผู้ช่วยประหลัดด้วยก็ได้เห็นไหมครับต่อมาครับกฎหมายว่าไว้ต่อว่าในกรณีที่ประหลัดมีทั้งประหลัดมีทั้งรองประหลัดแล้วก็มีทั้งผู้ช่วยประหลัดหรือมีทั้งสองคนเลยจะดําเนินการยังไงแน่นอนครับผู้ช่วยประหลัดเนี้ยจะเป็นผู้บัญชาข้าราชการรองจาก ประหลัดถูกไหมครับรองจากรองจากอะไรครับรองจากประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรนี่เข้าใจความหมายไหมครับก็แปลว่าอะไรครับคือหน้าที่หลักผู้บังคับบัญชาหลักะครับคือประหลัดสํานักนายกถูกไหมครับแต่ท่านรองประหลัดกับท่านผู้ช่วยประหลัดเนี่ยครับจะเป็นผู้บังคับบัญชาที่รองจากรองจากประหลัดสํานักนายก ก็คือถ้าไม่มีประหลัดถึงจะเป็นรองประหลัดแล้วก็ผู้ช่วยประหลัดครับแต่เขาใช้คําว่าหรือใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรก็คล้ายๆกันเพราะว่าประหลัดส,สํานักนายกรองประหลัดผู้ช่วยประหลัดเ,เป็นข้าราชการพลเรือนเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะเนี่ยสำคัญรองประหลัดเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนผู้ช่วยประหลัดมีอํานาจหน้าที่ตามที่ประหลัดกําหนดคล้ายคล,ยคลย้ยไหมครับเหมือนกันรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานตามที่นายกกำหนดเช่นกันครับรองประหลัดและผู้ช่วยประหลัดทำงานตามที่มีอำนาจหนะ้าที่ตามที่ประหลัดกำหนดหรือมอบหมายถูกไหมครับแสดงว่าทำตามอำเภอใจไม่ได้ประลัดต้องเป็นคนมอบหมายให้รองหรือผู้ช่วยเป็นคนทำเป็นผู้ช่วยสั่งสมมตุติประลัดอยู่ประลัดสั่งเองแต่ประลัดอยากให้คนอื่นเป็นผู้ช่วยสั่งก็ไปบอกรองหรือไปบอกผู้ช่วยก็คือกำหนดว่าทำอะไรก็แค่นั้นถูกไหมครับ ต่อมาครับตัวนี้ข้อสอบออกได้ทั้งประหลัดสํานักนายกประหลัดสํานักนายกรองประหลัดแล้วก็ผู้ช่วยประหลัดทั้งสามคนนะหนึ่งสองสามจัดเป็นข้าราชาการพล,ลเรือนเหมือนเราเห็นไหมครับแสดงว่านักเรียนต้องแยกให้ได้นะใครเป็นข้าราชาการพลเรือนใครเป็นข้าราชาการทางการเมืองย้อนไปนิดหนึ่งเผื่อน,นักเรียนลืมนะครูย้อนไปตรงนี้จำมันนี้ได้อยู่ไหมครับบรรทันดนี้ คูใช้สีแดงบรรทัดนี้เลขาธิการเลขาธิการนายกรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะเพราะว่ารองเลขาธิการมีฝ่ายการเมืองกับฝ่ายบริหารเลขาธิการมีคนเดียวเลขาธิการคือผู้บัญชาใช่ไหมครับเลขาธิการสํานักนายกเนี่ยครับเรียงสั้นๆนเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับและก็รองเลขาธิการฝ่ายการเมืองเนี่ยครับเป็นข้าราชการการเมืองถูกไหมครับต่อมา รองเลขาธิการเหมือนกันนะท่านรองมี2คนรองการเมืองเป็นฝ่ายการเมืองส่วนเลขาใหญ่สุดก็เป็นการเมืองเหมือนกันต่อมารองเลขาที่เป็นฝ่ายบริหารแล้วก็ผู้ช่วยเลขาทั้งสองคนนี้เป็นพลเรือนข้าราชการพลเรือนแบ่งเป็นสองสองตามที่ครูสอนต่อมาครับบรรทันนี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีไม่ใช่เลขาธิการนายกนะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีรองเลขาและผู้ช่วยเลขา สามคนนี้เป็นพลเรือนเห็นไหมครับมีพลเรือนเยอะกว่าในส่วนนี้ต่อไปครับประหล <c oughs> ัดสํานักนายกรองประลัดแล้วก็มาประธานนี้นะประหลัดสํานักนายกรองประหลัดแล้วก็ผู้ช่วยประหลัดเป็นพลเรือนเช่นกันเรกเรียนต้องแยกได้เห็นไหมครับนี่นะต่อมาครับให้นําหลักการนี้มาใช้บังคับแก่แก่ราชการของหน่วยงานราชการของสํานักนายกในส่วนที่เกี่ยวกับสํานักงานประหลัดสํานักนายกและส่วนที่ มิได้ขึ้นตรงต่อนายกใช่ไหมครับเขาบอกว่าหลักการเนี้ยมาใช้ได้อนุโลมก็คือหลักการต่างๆที่คล้ายๆกันเนี้ยครับเนี่ยสามารถนํามาบังคับใช้ในส่วนราชการที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อนายกถูกไหมเพราะว่าขึ้นตรงต่อนายกปุ๊บจะไม่สามารถประหลัดจะไม่สามารถบังคับบัญชาได้เป็นไงครับเข้าใจชัดเจนน้องเนียดังนั้นนักเรียนต้องแยกได้ว่าสํานักงานเลขานายกรัฐมนตรีใครเป็นหัวหน้าใหญ่ คำตอบคือเลขาธิการใช่ไหมครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ขึ้นตรงต่อนายกสํานักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีใครเป็นหัวหน้าใหญ่คําตอบคือเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วเลขาธิการท่านนั้นก็ไปขึ้นต,ตรงต่อนายกเหมือนกันใช่ไหมครับต่อมาสํานักงานประหลัดใครให,ใหญ่สุดคําตอบคือสํานักงานประหลัดใครใหญ่สุดคําตอบก็คือประหลัดสํานักใช่ไหมครับประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีใหญ่สุดดังนั้นท่านประหลัด ก็เป็นผู้ิคําญประชาตรงนี้แล้วนอกจากนี้ท่านประหลัดเนี่ยครับยังเป็นผู้ิคําวประชาในสํานักนายกได้ในส่วนอื่นๆยกเว้นส่วนที่ขึ้นตรงต่อนายกเห็นไหมครับต่อมาแล้วในสํานักนายกอะครับใหญ่สุดอะในสํานักนายกใครใครเป็นผู้คําพ์ขชาคําตอบคือนายกรัฐมนตรีนะครับต่อมาแล้วหน่วยงานราชการในสํานักนายกอะมีานะเป็นอะไรคําตอบเป็นกรมเพราะว่าสํานักนายกเทียบเท่ากระทรวงเป็นไงครับี่ย นักเรียนอ่านเรื่อยๆแบบค cool รูนักเรียนเข้าใจชัดเจนช็อตโนต้ตนักเรียนฟังครูครั้งแรกนักเรียนจะเริ่มเข้าใจลึกซึ้งแต่บางคนงงบ้างเพราะยังไม่ได้อ่านมาก่อนแต่หลายๆคนที่อ่านมาก่อนนักเรียนจะแบบใบามากฟังครูเข้าใจทุกอย่างก็อ่านมาแล้วอ่ะพอฟังครูยิ่งเข้าใจถูกไหมครับได้นะไปต่อเมื่อกี้ว่าถึงท่านประหลัดใช่ไหมครับต่อมากล่าวถึงมาย้อนกล่าวถึงสํานักงานประหลัดสํานักงานประหลัดสํานักนายกเนี่ยครับสํานักงานประหลัดมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง พูดง <mile> ่ายคืออำนาจหน้าที่ทั่วไปเลยทั่วไปของสำนักนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับอำนาจที่เกี่ยวกับอำนาจที่เกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีที่มิได้กําหนดมิได้กําหนดเป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งคือพูดง่ายคือไม่ได้กําหนดหน้าที่เฉพาะครับทั่วไปเนี่ยมันอันนี้เหมือนกับคล้ายๆนักจัดการงานทั่วไปเนาะคืองานใดที่ไม่ได้ถูกกําหนดเฉพาะจะเป็นงานของสำนักงานประหลัดงานใดที่เป็นราชการทั่วไปเป็นของสำนักงานประลัดถูกไหมครับ กำกับเร่งรัดทั่วไปอันนี้ก็เป็นไป,นปนตามนโยบายของสำนักนายกอันนี้เป็นหน้าที่ปกติไม่มีอะไรถูกไหมครับต่อมามุกเดิมเหมือนกันครับสำนักงานประหลัดครับยกเว้นราชการส่วนซึ่งให้หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกก็แปลว่าอะไรท่ายังจําได้สำนักเลขาสำนักเลขามีสองสำนักเลขาสำนักเลขาธิการมีสองสำนักเลขาธิการก็คือสำนักเลขาธิการนายกกับ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถูกไหมครับต้องแยกให้ได้แบบครูเนาะสำนักเลขาธิการนายกเป็นหน่วยงานที่ทําหน้าที่เกี่ยวกับการเมืองสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นหน่วยงานที่ทําหน้าที่เกี่ยวกับรัฐสภารัฐมนตรีแล้วก็ราชการในพระองค์ซึ่งทั้งสองส่วนเนี้ยหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกดังนั้นสำนักงานประหลัดไม่ได้ทําหน้าที่เกี่ยวกับตรงนี้เห็นไหมดังนั้นข้อสอบออกได้หมด คำว่าทําหน้าที่เกี่ยวกับอ่ะโอ้มันเยอะไปหมดกกว้างใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ไม่ได้ทําเนี่ยข้อสอบออกได้ไม่ได้ทําหน้าที่เกี่ยวกับอะไรไมันม,ม,มีอันเดียว <c oughs> ก็คือไม่ได้ทําหน้าที่ที่เกี่ยวกับส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกชัดเจนไหมครับน้กเรียนต่อมาครับในกรณีที่สํานักนายกมีทบวงอยู่ในสังกัดและยังไม่สมควรจัตั้งประหลัดสํานักงานประหลัดทบวง จะให้สำนักงานประหลัดสำนักนายกทำหน้าที่สำนักงานประหลัดทบวงด้วยก็ได้อันนี้เข้าใจชัดเจนไหมครับเรี่น้เขาให้ไว้ในกรณีที่สำนักนายกครับมีทบวงอยู่ในสังกัดแต่ว่ายังไม่ได้จัดตั้งสำนักงานประหลัดทบวง <อ î. S 1> เขาบอกว่าก็ให้สำนักงานประหลัดสำนักนายกนี่แหละทำหน้าที่สำนักงานประหลัดทบวงก็ได้เข้าใจความหมายว่าเนี่ยสมมติแต่ทบวงปัจจุบันนี้ขูอธิบายไปแล้วเนาะว่าไม่ได้มีแล้วแต่ว่าหากราชการจะสร้างขึ้นมาก็ได้เพราะว่ากฎหมายรองรับไว้ คือสมมติในสำนักนายกเนี่ยครับมีทบวงอยู่ในสังกัดทบวงที่สังกัดสำนักนายกแล้วทบวงนั้นอะยังไม่ได้จัดตั้งสำนักงานประหลัดทบวงก็ให้สำนักงานประหลัดสำนักนายกอะซึ่งใหญ่สุดทำหน้าที่สำนักงานประหลัดทบวงด้วยก็ได้ท่าน,นะครับเข้าใจลึกซึ้งเนาะส่วนสุดท้ายครับครูสอนมาถึงอีกส่วนแล้วจบเท่านี้ครับนะคลิปนี้คลิปต่อไปไปเจอกับการจัดระเบียบราชการในกระทรวงหรือทบวงแสดงว่าอะไรครับเนี่ย ณนะตอนนี้เราจัดระเบียบไปถึงไหนแล้วครับสำนักนายกไปแล้วต่อมาเราก็มาจัดกระทรวงทะบวงถูกไหมครับไว้ติดตามครูนะครับเนี่ยติดตามครูเรื่อยๆฟังครูสอนบ่อยๆพลิกไปพลิกมาอ่านซ้ําอ่านไปอ่านมาอย่าอ่านเพียงครั้งเดียวครูผมอ่านแล้วทําไมผมอ่านครบเหมือนที่ครูบอกทำไมผมทําไม่ได้ครูตอบง,ง่ายๆนักเรียนอ่านครบแต่นักเรียนไม่ทบทวนอ่านครบแต่ไม่ทบทวนทุกอย่างจบอ่านครบแต่จําไม่ได้ทุกอย่างจบ เข้าใจแต่จําไม่ได้ทุกอย่างจบมันคือความจําแหละใครหลอกนักเรียนว่าความเข้าใจครูบอกเลยโกหกคนคนนั้นโกหกสิ้นดีครูเคยสอบมาก่อนนักเรียนกฎหมายเนี่ยความเข้าใจเหมือนที่ครูสอนนักเรียนความเข้าใจคือยกตัวอย่างบรรยายได้แต่ความเข้าใจจะไร้ค่าทันทีถ้าคุณจําไม่ได้ดังนั้นแปลว่านักเรียนอยากจะทํากฎหมายได้สิ่งแรกนักเรียนเข้าใจความเข้าใจจะนําพาไปสู่การจดจําได้ง่ายขึ้นถ้าเราอ่านแบบไม่เข้าใจเราจะจําไม่ได้แต่ถ้าเราอ่านแบบเข้าใจเราจะจําได้ แต่เราต้องทวนซ้ำบ่อยๆเพื่อให้จำแม่นเพราะสุดท้ายถ้าจำไม่แม่นก็ตายอยู่ดีทันไหมครับดังนั้นเข้าใจอย่างเดียวไม่พอฟังครูไว้ต้องจำได้ด้วยนักเรียนรู้ไหมครับถ้าจำได้เนี่ยได้เปรียบสุด,สดบางคนจำได้ทุกบรรทัดอะโอ้โหได้เปียบอยู่แล้วต่อให้ไม่เข้าใจมากแต่จำได้อะมันกาได้อยู่แล้วอะถูกไหมครับโอเคนะครับเนี่ยมันวิเคราะห์ไม่เยอะหรอกนะักเรียนรู้อยู่แก่ใจโอเคนะหวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้นักเรียนสนุกมากยิ่งขึ้นครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับติดตามกันนเรรรื่ออยๆคคูจจจะไปจจบบ ต่อให้ร้อยคลิปครูจะสอนขอให้เรียนตั้งใจฟังแล้วกันมีประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอน